มันคล้ายๆขนมงาทอดหรือว่าขนมไข่หงส์เลยคุณผู้ชม แต่มีขนาดใหญ่กว่ามากๆ อย่างกับลูกนิมิตเลยอ่ะ เอ๋ เป็นขนมที่เอาไว้ไหว้เหรอ เป็นการนำแก้วหลอมมาคลุกกับหินเหรอ เพื่อทำเป็นลวดลาย โอ้ ไม่น่าใช่หินแฮะ น่าจะเป็นเศษแก้ว เพราะมันละลายรวมกับเนื้อแก้วเลย อันนี้คือสาหร่ายแมนบอ โอ้โห มีการโรยหิมะด้วยเว้ย จะอย่าบอกนะว่าจะเอามากินน่ะ ถ้ากินนี่มีส้วมแตกนะพี่ เป็นดาบที่ทำจากไม้หรือเปล่านาะแต่พอเพ้นสีแล้วเหมือนดาบพลาสติกของเล่นที่ขายตามห้างเลย แม่เจ้าเขาเอาดาบที่ทำไว้มาใส่ในโต๊ะไม้ แล้วหล่อเรซินทับลงไป so cool เหมือนจะเกิดแผ่นดินไหวหรือว่าพายุนะคุณผู้ชม เพราะว่าน้ำในสระว่ายน้ำมันกระชอกหกลงมาด้านล่างไม่ขาดสายเลยยังกับน้ำตก ฉันชอบที่คุณจูบฉันอ่า ฉันบอกให้คุณจูบฉันอ่า ฉันบอกให้คุณตีฉัน เอออีหยังวะ Jesus Christ มันเป็นกระดานวาดรูปที่เคลือบสารสะสมแสงนะคุณผู้ชม พอฉายไฟลงไปก็จะได้ลายเส้นที่เรืองแสงแบบนี้ เครื่องดูดควันดูดกลิ่นในรถยนต์ ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ เหมาะกับคนที่ชอบสูบบุหรี่หรือชอบปุ้นในรถเป็นอย่างยิ่ง ยังกับควันรถไฟพะนะ เมื่อกี้เป็นเครื่องดูดควันพลังงานแสงอาทิตย์ คราวนี้เป็นโคมไฟสนามพลังงานแสงอาทิตย์กันบ้าง สามารถปรับก้มเงยโคมไฟได้ด้วย flexible มากๆ นี่ถ้าไม่ได้เห็นตอนกำลังติดนะฮะ ผมคิดว่าทุกคนเลยอะต้องคิดว่าเป็นแผ่นกระเบื้องปูพื้นที่ทำมาจากเซรามิกแน่ๆ แต่ที่จริงมันทำมาจากยางครับ โอ้โห อย่างเนียน ที่วางจานแบบคร่อมซิงค์แบบเนี้ย ผมแนะนำเลยนะครับว่ามันใช้ดีจริง ล้างเสร็จก็วางได้เลยน้ำไม่ขัง แถมยังช่วยประหยัดพื้นที่อีกแน่ ไปดูมือโปรเขาติดวอลเปเปอร์กันครับ ดูเขาติดเหมือนง่ายเลยอะผมเคยติดวอลเปเปอร์บนพื้นห้องน้ำครับ ห้องเล็กๆเองนะ แต่ใช้เวลาเป็นวันๆน่ะ ถังใส่น้ำขนาด สิบเก้า ลิตร มาพร้อมกับฝาถังที่เป็นหัวก๊อกน้ำ แต่ไอที่วางถังน้ำเอียงเทเนี่ยน่าจะต้องซื้อต่างหาก แต่มันสะดวกจริงไม่ต้องยกเทเองให้ปวดแขน อ๋อ นี่ต้มเกี๊ยวปลาใช่ไหม พูดถึงเกี๊ยวปลาแล้วเวลากินต้องระวังนะฮะ ผมโดนลวกปากมาหลายรอบแล้ว <laughs> แต่มันอร่อยจริง เอามาขายจานใส่เกี๊ยวเหรอ โอเค มาดูการทำตังเมจีนโบราณกันครับ โดยการนำน้ำตาลที่เคี่ยวไว้จนเหนียว มานวดมายืดมาดึงก็ว่ากันไป ไอ้กู แค่ดูเขาฉาบผนัง ทำไมมันฟินจัง อันนี้ต้องทาสีอีกรอบหรือเปล่าครับเนี่ย เฮ้ย พี่แกควักอุปกรณ์อะไรออกมาว่ะ อ๋อไขควง ไอเราก็นึกว่าเป็น laser pointer ซะอีกอย่างเหมือน ผมว่าการจะต่อจิ๊กซอว์ไม้นี้ ให้ถูกต้องภายในครั้งเดียว โดยที่ไม่มีการขยับตัวจิ๊กซอว์เลย มันดูเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะ ไปดูดอกสว่านที่ทะลุทะลวงผ่านเรซินกันแบบชัดๆกันครับ คลิปนี้เจ๋งมากคุณผู้ชม เดี๋ยวดูนะว่ามันเจ๋งยังไง ฉีดสีเข้าไปในก้อนวุ้นใส แล้วใส่ลงไปในน้ำ โอ้โห เป็นไง เหมือนกลีบดอกไม้ลอยอยู่เลยอะไปชมส่วนหนึ่งของโรงงานผลิตถุงพลาสติกกันครับ หรือที่เราเรียกว่าถุงก๊อบแก๊บนั่นเอง บอกใจตัวเองว่าไม่อิจฉานั่นมันก๊อบไม้ เป็นการสร้างงานศิลปะโดยการนำสีแต่ละสีมาป้ายลงไปบนผ้าใบวาดภาพ โดยมีการไล่ระดับเฉดสี มันดีอักแร นี่มันก้อนอีหยังก็ยังกับพวกปูนปลาสเตอร์อะครับคุณผู้ชม โอ้โยโย เหมือนมันจะถูกระบบกรองน้ำในสระดูดเข้าไปนะครับ ใช่ปะแม่เจ้า ขอสักก้อนได้ไหมครับเนี่ยทองคำแท่งเนี่ย ช่วงนี้ทองขึ้นเยอะด้วยนะ ไปสี่หมื่นแล้วอะปีที่แล้วยังสามหมื่นกว่าอยู่เลย อ่า ไอสีที่เขาเอามาระบายนี่เขาเรียกว่าสีอะไรครับ อย่าตอบว่าสีชมพูนั่นเดี๋ยวเป็นแบดหน้าหงายหยอกหยอกหยอกมันไม่ใช่ปากกาไฮไลท์ใช่ไหมคล้ายๆสีเมจิกเลยอะเดี๋ยวนะนั่นมันราวผ้าม่านใช่ปะไอเดียดี เขาเอาแผ่นโพลีคาร์บอเนตมาวางบนราวทำเป็นโต๊ะสำหรับกินอาหารในรถ genius มากๆ ว้าว งานประดิษฐ์จากไม้รูปปลาวาฬเคลื่อนไหวได้ราวกับกำลังว่ายน้ำอยู่ ดูเป็นธรรมชาติมากๆ I like it ไปดูการปอกเปลือกกระเทียมกันครับ ว่าแต่นี่มันคือกระเทียมพันธุ์ไหนนี่ มันไม่เป็นกลีบๆอ่ะ มันมาเป็นลูกเลยอ่ะ ยังกับหัวหอม เฮ้ย หรือว่าเป็นหัวหอมฟะ น้องกระต่ายกำลังกินผลไม้ น่ารักมากมายผมภาคอะไรครับเนี่ย อือหือ fashionista จัดจัดอันนี้คือการตัดแต่งและทำสีขนน้องหมา เพื่อการประกวดแข่งขันหรือเปล่า น้องก็อยู่นิ่งดีจัง ไปชมงานแกะสลักลวดลายไม้ สุดวิจิตรการตา โสภาลาวัน อัศจรรย์ใจไฉไลกันครับ ไร้ทิฏฐิ เครื่องมือช่างนี้มีชื่อเรียกว่าปักเต้าตีเส้นนะครับ มันมีเพลงด้วยนะ เคยฟังปะโอโอ ปักเต้าบ้านเรา นั่นปักใต้ ที่เห็นอยู่นี้น่าจะเป็นสนามไอซ์ฮอกกี้นะครับ หรือไม่ก็สนามไอซ์สเก็ตน่ะหนึ่งในสองอย่างนี้แน่นอน ชัวร์ป้าบ โอ้ คุณผู้ชมดูลวดลายบนแผ่นไม้นั่นสิ มันดูไม่เหมือนลวดลายบนแผ่นไม้ทั่วไปเลย น่าจะเป็นลวดลายที่เขาทำขึ้นเองเพิ่มเติมหรือเปล่า โอ้ย เห็นพี่แกกวาดหิมะลงจากหลังคาแล้ว ผมนี่เหนื่อยแทนเลยครับ มันเยอะมากเลยอะว่าแต่พี่ไม่หนาวหรือไงครับ ดูใส่ชุดสิ อันนี้เจ๋งสะบัดเลย เป็นระบบลิฟต์ยกรถเข็นวีลแชร์นะฮะ ขึ้นลงรถยนต์ โดยที่ไม่ต้องให้ผู้ป่วยลำบาก ลงจากวีลแชร์มานั่งในรถ เป็นการนำสีมาแต้มมาทาที่ป้ายทะเบียนตรงบริเวณที่สีถลอกนะครับ ส่วนคลิปนี้เป็นการแต้มสีที่รอยถลอกตรงตัวรถเลย ไปดูการยาแนวกันซึมตรงบริเวณขอบบริเวณมุมผนังกันครับ แม่มันดูดีขึ้นมาทันตาเห็นเลย แต่สีน้ำเงินผมว่ามันดูไม่ค่อยเข้าแฮะ ไปชมการตักทรายที่เคยได้เห็นไปต้องบอกว่า ยังกระตักไอศครีมเลยแน่ ว่าแล้วก็อยากกินไอศครีมตักเลยเนาะ ยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้ด้วยสิ แค่ดูเขาใช้แม่พิมพ์ตัดดินน้ำมันเป็นรูปผีเสื้อ ก็ทำให้รู้สึก เอออะไรดีอะนึกไม่ออก <laughs> นึกสระเอือไม่ออกอะมันคือบล็อกเจาะไม้สำหรับฝังเต้ารับปลั๊กไฟนะฮะ สะดวกดีแฮะ ไม่ต้องไปวัดช่องตัดเองให้ยุ่งยาก แถมรอยตัดนี่เรียบเนียนกริบ จะเป็นเช่นไรเมื่อเอาเยลลี่หมีนะฮะ เป็นร้อยๆตัวมาเรียงใส่ถาดแล้วนำไปอบ ยี่ห้อนี้อร่อยนะ แต่ราคาแรงนิดนึง เอ้า นึกว่าจะได้เห็นตอนอบเสร็จแล้วซะอีก โอเคงั้นมาดูอุปกรณ์ปอกอุปกรณ์หั่นผลไม้แบบต่างๆกัน มีทั้งที่ปอกสับปะรดที่หั่นแอปเปิลโอ้ยเยอะมากพักไม่ทัน โซฟาตัวใหญ่เวอร์ คนที่จะซื้อโซฟาตัวนี้ไปใช้ต้องเป็นคนมีอันจะกินน่ะ เพราะว่าบ้านต้องใหญ่ประมาณนึงเลยอ่ะ multifunction จัดๆโซฟาตัวนี้ เกิดอะไรขึ้นน่ะ น้ำมันล้นทะลักขึ้นมาจากท่อระบายน้ำเหรอ หรือว่าเขาตั้งใจปล่อยน้ำเข้ามาเนี่ย วัวก็พากันงงใหญ่เลยเชีย ลักษณะแบบนี้นะฮะทำเป็นพัดแน่นอนครับ ถ้าไม่ใช่นะฮะ ผมให้เอ่มให้อะไรดีอะอุ้ยอุ้ยเอาไม่ใช่เหรอ เป็นล่มหรอกเหรอ ดีนะยังไม่ได้ทันให้คำมั่นสัญญาอะไรอะ <laughs> ถัดจากล่มกระดาษก็เป็นการประดิษฐ์ตุ๊กตากระดาษสวมนิ้ว รูปเห็ด so cute ที่เขาเอามาแทงเป็นลูกสนุกนั้น น่าจะเป็นลูกฟักเขียวหรือเปล่าครับ ไม่น่าใช่ฟักทองนะ ถึงรูปทรงจะคล้ายก็เถอะ เน้นๆ ไปดูการแต่งเค้กที่ดูเรียบง่าย แต่ออกมาหรูหรากันครับ และที่ผมชอบสุดๆเลยก็คือ มีการนำผลไม้สดหลากหลายชนิดมาประดับประดา น่าจะเป็นตะกั่วนะครับแม่เจ้าบัตรกรีทีเดียวทั้งวงจร โดยการเอามาจุ่มตะกั่วอย่างนี้เลยเหรอ ยากนะ ถ้ามือไม่นิ่งจริงนี่คือเจ๊งกระบงเลยนะ ไม่ใช่แค่เล่นสเก็ตบอร์ดนะ แต่แล่นลงบันไดเสียด้วย ไม่ธรรมดาไก่กาอาราเล่ ดูจากทรงแล้วน้องน่าจะเล่นบ่อยอะคล่องซะ อ๋อ คือจะสวมชุดลูกเจี๊ยบเต้นตามในคลิปนี่เหรออ๋อ no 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 น่ารักอ่ะ <laughs> ไปดูงานแกะสลักไม้เป็นรูปซาตานกันครับ พูดถึงซาตานแล้วสเต็กเขาอร่อยมากเลยนะ ซาตานเฟ่อะถุยนั่นมันซานตาเฟ่หุยอย่างโหด ถ้าผมดูไม่ผิดนะฮะ งานประดิษฐ์ชิ้นนี้น่าจะทำมาจากแผงไข่กระดาษหรือเปล่า ดูตอนแรกผมก็งงว่าเขาเอาอะไรมาปั้นฟะ โอ้ create อีหลี เป็นการนำแผ่นยางนะฮะที่ยาวๆนะครับ มาทำการม้วนรวมกันให้เป็นม้วนใหญ่ นั่นแหละ เป็นการปอกเปลือกส้มที่น่ารักมาก เอ้ยไม่ใช่ ที่แปลกตามากๆ เขาผ่าเบนซ์ เอ๊ะฟังดูแปลกๆนะ เอาใหม่เอาใหม่ เขาผ่าแป้งเป็นรูปคล้ายๆโลโก้เบนซ์นะฮะ พออบเสร็จก็ได้ขนมปังที่มีหน้าตาแบบนี้ อ่างล้างมือดีไซน์รูปหยดน้ำ คืองามปะล่ำปะเหลือ และที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ คราบน้ำไม่เกาะอ่างเลยครับ เหมือนน้ำกลิ้งบนใบบอนอ่ะ เป็นขั้นตอนการนำรังผึ้งที่เลี้ยงไว้นะฮะไปใส่ในเครื่อง เพื่อเอาน้ำผึ้งออกมานะครับ นี่คือที่ตั้งมือถือที่จะเปลี่ยนให้มือถือของคุณ กลายเป็นประตูทะลุมิติ สรรหาทำมาขายจริงๆเลยเชียว ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยเห็นดอกไม้ไฟแบบนี้ครับคุณผู้ชม ก็คือมันจะเปลี่ยนรูปทรงไปเรื่อยๆครับ ผมก็อธิบายไม่ถูกอะแต่มันโคตรจะตราตรึงใจเลย นี่คืออุปกรณ์ที่จะเปลี่ยนให้เงินเหรียญของคุณนั้น กลายเป็นของเล่นสุดเพลิดเพลิน ให้ดูเหรียญกลิ้งอย่างนี้ทั้งวันก็ยังไหวอะเออ โอ้พระเจ้า นี่พี่แกแกะสลักโฟมเป็นรูปไดโนเสาร์คอยาวขนาดเท่าของจริงเลยใช่ไหมเนี่ย แล้วไม่ได้มีตัวเดียวนะมีตัวอื่นด้วย มันคือเครื่องตัดโฟมอัตโนมัติโดยใช้ลวดเหล็กร้อนนะครับ ตัดโฟมเป็นรูปอะไรวะตัว เอ เหรอ อ้อไม่ใช่แฮะ เขาจะวาดรูปอะไรออกมาให้เราได้ว้าวกันไปดู ว้าว บอกได้คำเดียวเลยครับว่า beautiful ผมเลยชอบบ่อเลี้ยงปลาแบบนี้ชิบเป่ง คือเขาไม่ได้เลี้ยงปลาที่มันแบบหลากหลายสีหรือว่าตัวใหญ่เลยนะ แต่มีลูกเล่นของตกแต่งเยอะมาก อ่า เออ ให้ดูอะไรครับเนี่ย <laughs> อ๋อ ให้ดูกล่องผลิตภัณฑ์ที่มันเรียงซ้อนกันเป็นแถวยาวใช่ไหม มันช่างน่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก ทุกครั้งที่คุณหมุนพลิกมัน ลูกภูเขาเหล่ากาจากทรายที่ร่วงหล่นลงมา ก็จะเปลี่ยนไป ไปดูการสร้างภาพมังกร โดยการฉาบสีเกลี่ยสีลงไปบนแม่พิมพ์กันครับ ดีนะเป็นมังกรแดงถ้าเป็นมังกรทองนี่เมาแย่เลย แฮ่ไม่ใช่เหล้า ไปดูการทำกระทงสวยๆจากดอกกล้วยไม้กันครับ แต่มันเลยวันลอยกระทงมานานแล้วนะ น่าจะทำประกวดเฉยๆนะครับ ไม่ได้ลอยจริง อื้อหือ ไปดูการปั้นดอกกุหลาบกันครับ โดยการนำดินมาใส่ในแม่พิมพ์นะฮะ เพื่อทำเป็นกลีบกุหลาบ จากนั้นก็นำแต่ละกลีบมาประกอบกันเป็นรูปดอกกุหลาบ ตัดแผ่นไม้เป็นร่องแบบนี้จะเอาไปประกอบกันหรือเปล่า น่าจะเป็นไม้ที่เอาไปทำเป็นฝาถังอะไรสักอย่างนะครับ มีการเผาให้ลายไม้มันชัดขึ้นด้วย ที่เห็นอยู่นี้เป็นการทำเต้าหู้นะคุณผู้ชม ไม่ใช่เต้าตาหรือว่าเต้าปากนะครับ ถ้าจะขนาดนี้แล้วไม่เอาเต้าจมูกมาด้วยเลยล่ะแหม เป็นการเพ้นกิ่งไม้ที่ดูเรียบง่าย แต่ถ้าว่ามันออกมางดงามแบบอิบอายไว้ป่วงเลยครับ จะชุดบัสลงถังลงหรือไม่ เอ้า นึกว่าจะชุดตรงๆซะอีก ทุ่มใส่พื้นเฉยแถมลงด้วย ไปดูโชว์เล่นเปียโนขนาดใหญ่โดยใช้เท้ากันครับ เพียงแค่ดูท่าก็สัมผัสได้ถึงความไพเราะเพราะพริ้งของเสียงบรรเลงแล้วอะ น่าจะเป็นโรงงานผลิตโซ่หรือเปล่าครับ แต่เป็นโซ่พลาสติกนะฮะ ที่เป็นของเล่นน่ะ เพราะผมรู้สึกว่ามันดูเบาๆ ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยเด้ นี่ไม่ใช่ขนมแป้งทอดธรรมดานะฮะ แต่ว่ามีการใส่ไส้เข้าไปด้วย ซึ่งผมดูไม่ออกว่ามันมีไส้อะไรบ้าง น่าจะเป็นขั้นตอนการนำกระบอกน้ำเก็บอุณหภูมินะฮะ มาทำการขัดผิวโลหะให้เรียบให้เงานะครับ อือหือ นึกอะไรไม่ออกก็จุไปก่อน มือนิ่งนิ่ง แต่ยอดวิวคลิปช่องนี้นิ่งกว่า <laughs> เป็นการกลึงปอกผิวโลหะนะครับ แต่โลหะที่ว่านั้นมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยม ไม่ใช่ทรงกลมหรือทรงกระบอกที่เราเคยเห็นกันส่วนใหญ่ เป็นการตัดโฟมโดยใช้ลวดเหล็กร้อนนะฮะ ที่ต้องอาศัยความสามัคคีกันความเข้าขากันอย่างยิ่งยวด ไม่งั้นอาจจะทำให้ตัดเสียได้ น้องน่าจะอายุประมาณ ห้าหก ขวบเองมั้งเนี่ย แต่รู้จักช่วยงานช่วยกิจการที่บ้านแล้วอะไม่ธรรมดา แต่หนูลูกเก่งจัง ทำไมเขาถึงเอาจานที่มีลวดลายอยู่แล้วมาจุ่มสีทำเป็นสีขาวโพลนล่ะนี่ เฮ้ย เขาเอาไอ้ที่เหยียบอะของจักรเย็บผ้าแบบเหยียบอะมาทำเป็นขาตั้งเตาบาร์บีคิวอย่างคูล เหมือนจะเป็นการนำดินที่ผสมไว้นะฮะ มาฉาบลงไปบนคอนกรีตรูปทรงกระบวยอะ ไปชมการวาดภาพแนว realistic สุดสมจริงกันครับ มันสมจริงจนผมคิดว่ามันเป็นภาพถ่ายเลยอะดูดิ พระเจ้าช่วยขนมรวบกล้วยน่ากินน่ากิน เหมือนจะใส่ไส้แฮมเข้าไปด้วยนะ อันนี้เรียกว่าฟักทองนึ่งนะฮะ เพราะมีลูกเดียว แต่ถ้ามีสามลูกจะเรียกว่าฟักทองซ้ำเฮ้ มันคืออะไรไม่รู้นะฮะ เพราะผมดูแต่คนทำ <laughs> ก็เขาสวยอะ สิแตกไม่แตกอุ๊ไม่แตกเว้ยแต่เป็นรู แถมรูเบลเลอร์เลยอะแล้วดูฟองโฟมที่ไหลออกมาสิ เทิงใหญ่เทิงยาวยังกับงูเหลือม เป็นขั้นตอนการนำยางรัดผมนะฮะไปชั่งน้ำหนัก แล้วก็บรรจุใส่ถุงนะฮะ จากนั้นก็นำป้ายกระดาษมาเย็บติดปิดปากถุง มองแบบแวบๆผ่านๆนึกว่าเป็นเครื่องดัดลวดเป็นเกลียวจริงๆซะอีกที่แท้เป็น ซี จี นะฮะ ก็เพลินดีนะ แม่เจ้า รถฮอตวิลขนาดเท่ารถจริง แล้ววิ่งไต่รางตีลังกาจริงๆ เหมือนรถฮอตวิลของเล่นเลย ถ้ากลิ้งตกบันไดนี่ฮาเลยนะเนี่ยอะเจ๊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 ชนแรงซะขนาดนี้ดีจักรยานไฟฟ้าล้อเดียวไม่พังอ่ะ หรือพัง <laughs> จะเป็นเช่นไรเมื่อนำสไลม์สีทองกับสีฟ้ามาขยำรวมกัน ปรากฏว่าสิ่งที่ได้ออกมานั้น มันก็คือสติกเกอร์สีทองนั่นเอง ถุยคนละคลิปกันแล้วไอ้บ้า เป็นสติกเกอร์รูปอะไรวะหมีเหรอ รูปถ้วยกีฬาฟุตบอลก็มี ดูเหมือนจะเป็นโรงงานผลิตยานะครับ ยาที่เป็นสีเหลืองเขียวแบบนี้น่าจะเป็นยาแท็กซี่หรือเปล่า ถุยยาทรามาดอลสิ มันเป็นยาแก้ปวดชนิดหนึ่งครับ มันเป็นฝอยขัดหม้อที่มีรูปทรงคล้ายกับผลละมุดนะฮะ ทำให้จับได้ถนัดมือยิ่งขึ้น เออ ว่าแต่ใจคอเจ๊จะไม่แขวนอย่างอื่นเลยเหรอ จะเรียกว่ายังไงดีล่ะ ไอ้แท่งๆที่เขาติดอยู่กับเหล็กนั้น มันเป็นอุปกรณ์ช่วยวัดระดับ โดยการรับแสงเลเซอร์วัดระดับที่ฉายมานะครับ ดูคลิปเอาน่าจะเข้าใจกว่าผมอธิบายมั้ง เรื่องทำส้มตำเรื่องปาดมะละกอนี่คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอนฮะ สมกับเป็น pro player ปาปายาป๊อกป๊อก ขนาดเดินข้ามเฉยๆยังเสียวเลยครับ นี่ใส่รองเท้าโรลเลอร์เบลดข้าม โอ้ย ดูแล้วเสียวแทนถ้าตกน้ำขึ้นมานะฮะ อายนะ ให้ตายเถอะ ผมเพิ่งรู้นะครับว่ามีกีฬาแบบนี้ด้วย เป็นกีฬาที่ต้องกระโดดเด้งทรงตัวบนเชือกที่อยู่เหนือสระว่ายน้ำ อันนี้มีบรรจุในโอลิมปิกปะ มือพี่แกนิ่งๆ ตัดได้ตรงเส้นจริงๆ ไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดเลย แผ่นที่ตัดน่าจะเป็นแผ่นโลหะชุบซิงค์นะ น่าจะเป็นการประกอบท่อฉีดน้ำหรือว่าท่อส่งน้ำนะฮะ ที่ทำมาจากทองแดง ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะฮะ ผมเดาล้วนๆเลย เออ นี่มันคือการทำอะไรหว่า เหมือนจะมีการเอาเหล็กกลมๆนะฮะ มาหมุนพร้อมกับเผาไฟ เป็นภาพวาดที่ดูน่าเกรงขามชะมัด รู้สึกเหมือนมีเสียงคำรามออกมาจากภาพวาดเลยอะว่าแต่นี่มันรูปอะไรเนี่ย ก็ซิล่าเหรอ เป็นเครื่องผสมปูนที่ใหญ่มากๆเลย ผสมเสร็จเอาไปทำเป็นอ่างแช่น้ำต่อได้เลยนะเนี่ย เขาเอาแผ่นไม้ลายอิฐมาติดกับผนังอิฐใช่ไหม แต่ว่ามันมีแผ่นอะไรไม่รู้คุณผู้ชมหนาๆสีฟ้า น่าจะเป็นพวกฉนวนกันความร้อนหรือเปล่า ไม่เข้าใจ ไปดูการประดิษฐ์น้องกระต่ายขยับได้กัน อุปกรณ์ก็มีแค่แก้วกระดาษ หลอดกระดาษ แล้วก็อุปกรณ์วาดตกแต่ง ไอเดียดีมีลูกเล่น ไปดูเขาทำที่ให้น้องแมวปีนกันครับ อือหือมันอลังการมากเลยคุณผู้ชม เห็นแล้วอยากเป็นแมวบ้านนี้เลยอ่ะ <laughs> ให้ตายเถอะนี่ซื้อบ้านให้แมวอยู่เลยหรือเปล่าเนี่ยแต่หนูลูกทำไมหนูน่ารักจนใจเจ็บอย่างนี้อ่ะ โอ้ อยากได้อะแต่ค่าสินสอดสูงมากๆเลยพันนี้ เขาเอาแผ่นกระเบื้องปูพื้นแผ่นใหญ่ๆกับก้อนอิฐมาทำเป็นบ่อเลี้ยงปลาเหรอแล้วก็ใช้สีกันการรั่วซึมนะฮะทาลงไป ไปดูการประดิษฐ์เปลือกถั่วนักกายกรรมกันครับชอบตรงลูกกระตาอ่ะน่ารักเชียวเป็นของเล่นที่ทำง่ายมากๆพี่เขาทำอะไรอ่ะคุณผู้ชม น่ากลัวจังยังก็เอาสายไฟที่มีไฟฟ้าแรงสูงไปจุ่มในน้ำอ่ะคือไรอ่ะ พี่บ้าวพี่บ้าวเป็นคนใต้ปะนี่เป็นคนนครซี่ปะนี่พอผมเห็นพี่เป็นคนชาวพนังแฮ่นั่นมันปากพนัง พอเอาแอปเปิลมาเคลือบน้ำตาลแล้วเหมือนอมยิ้มเลยอะต่อจากแอปเปิลก็เป็นส้มโอเคลือบน้ำตาลคราวนี้เป็นการทำวุ้นผลไม้รวมในเปลือกแตงโม คลิปนี้ไม่ใช่การฉาบผนังแฮะแต่เป็นการขัดปูนหรือขัดสีผนังเก่าออกนะครับโดยใช้เครื่องขัดแบบอัตโนมัติเสียด้วย เป็นการนำสายไฟนะฮะมาบิดต่อกันไว้โดยใช้เครื่องมือที่คล้ายกับเออสว่านไฟฟ้าแล้วก็มีการใส่จุกเข้าไปเพื่อกันมันช็อตหรือกันมันมาโดนกันระหว่างที่ใส่เหรียญแล้วเหรียญมันกลิ้งไต่ขอบกระปุกแบบอันแรกกับที่ใส่เหรียญแล้วเหรียญมันหมุนแบบอันนี้คุณผู้ชมชอบแบบไหนมากกว่ากันครับ เป็นทั้งกระปุกออมสินและของเล่นในตัวเลยอะพอใส่เหรียญลงไปในตู้รถไฟแล้วหนูก็จะทำการเข็นรถไฟขนเหรียญเข้าไปโดยมีน้องแมวหันมองตามไปดูการประดิษฐ์กังหันลมรูปพระอาทิตย์แบบง่ายๆกันครับเนี่ยเสร็จแล้วมีแค่นี้เองเวลาจะเล่นก็เอาหลอดมาเป่าให้มันหมุนติ้วติ้วติ้วคุณพ่อลูกอ่อนกับ skill การเรียงซ้อนน็อตตัวเมียอันสุดยอดของเขาเห็นที่ไรผมนี่ทึ่งทุกทีเอาน็อตมาวางเรียงซ้อนเองยังไม่เป๊ะขนาดนี้เลยไม่น่าเชื่อนะครับว่าแค่ดูเขาบี้ลูกบอลสไลม์มันก็ทำให้ผมฟินได้เป็นลูกบอลสไลม์ที่มีการเคลือบผิวไว้นะฮะน่าจะเป็นการนำหินกรวดหินเล็กๆนะฮะมาปูทับลงไปบนพื้นที่เป็นยางมะตอยนะฮะ มั้งนะ อ่ะฮือเห็นร่องรอยที่สว่านทะลุทะลวงผ่านเรซินแบบชัดแจ๋วแจ่มแจ้งเลยเชียว อุ๊ยตุ๊กตาแบบนี้ถึงไม่มีตาก็ยังดูไม่ค่อยหลอนเท่าไหร่นะฮะโอ้แต่ตาโตโตยังกับตุ๊กตาบลายเนี่ยแต่ไม่ใช่น่าจะเป็นการตัดเจาะแผ่นโลหะเป็นแผ่นวงกลมเพื่อทำเป็นแหวนรองน็อตนะครับ ป๊าดคือฟาดแทวะ แค่ดูเขาวาดภาพระบายสีเป็นรูปโดนัลด์ดักทำไมมันถึงได้เพลินคักสีไม่มีออกนอกเส้นเลยแม้แต่น้อยอ่ะไปดูการก่อกำแพงปิดท่อกันครับดีนะได้งานแถมได้บุญด้วยนั่นมันปิดทองเล่นไปก่อน ไปชมสุดยอดงานแกะสลักเปลือกไข่ที่ใครได้เห็น เป็นต้องร้องว่า สาธุจ้า โอ้ my god เขาแกะสไลด์ทุยโอ้ยลิ้นพันเอาคำว่าสลักกับอะไรมารวมกันซะแล้วเขาแกะสลักอะไรเป็นรูปดอกกุหลาบนะครับ สิ่งที่นำมาม้วนเป็นรูปดอกไม้นั้น น่าจะเป็นเนื้อปลาทูน่านะครับทำซะสวยเชียเอาซะไม่กล้ากินเลย มีเครื่องเคียงเป็นแตงกวา น่าจะเป็นการนำลูกโป่งนะฮะ มาใส่น้ำและรัดตรงกลางไว้ทำเป็นรูปขวดน้ำเต้า จากนั้นก็นำมาจุ่มในเทียนหลอมเหลวเพื่อทำเป็นเทียนรูปขวดน้ำเต้า แม่นบอ ไปดูเขาเอาต้นกระบองเพชรมาทำอาหารกันครับ โดยการเอาหนามของต้นกระบองเพชรออกก่อน จากนั้นก็ทำการปอกเปลือกแล้วเอามาหั่น พอหั่นแล้วคล้ายๆก้านคะน้าเลย ไม่แน่ใจว่าเป็นขนอะไรนะฮะ แต่ไม่ใช่เส้นผมคนแน่นอนนะครับ เป็นการนำขนมาทำเป็นพวกแปรงนะฮะ ไม่ก็พู่กัน ไปชมแอนิเมชัน stop motion สุดโรแมนติกจากตุ๊กตาไหมพรมกันครับ เป็นน้องกบเขียนจดหมายรัก น่าฮักอีหลี ไปชมสเต็ปการม้วนแป้งสุดแพรวๆของเจ๊แกกันครับ แค่ตวัดแป้งก็ม้วนเสร็จสรรพ
เฮ้พวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน